เปิดบูมเกมพลิกชีวิตนูเนส จากตัวเลือกท้ายกลายเป็นตัวเลือกแรก ลิเวอร์พูลแอคโคสื่อท้องถิ่นเมืองเมอร์ซีไซด์รายงานว่าสาเหตุที่เยอร์เกนคล็อปป์กุนซือใหญ่ไม่ค่อยเลือกใช้งานดาร์วินนูเนสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยเป็นตัวจริงมากนักเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา เป็นเพราะดาวยิงรายนี้ไม่ได้ปฏิบัติตามแผนการฝึกซ้อม และระบบการเล่นอย่างถูกต้องมากนักทำให้เฮดโค้ชหงแดงชื่นชอบการทำงานของโคดี้กัตโปแนวรุกอีกรายมากกว่าในเวลานั้น แต่ช่วงไปทัวร์ปรีซีซั่นนูเนสได้รับประโยชน์จากการฝึกซ้อมค่อนข้างเยอะ และได้ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องเพื่อเตรียมความพร้อมทำให้มีความมั่นใจ และเล่นเข้าขากับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้น โดยจุดเปลี่ยนสำคัญคือนัดที่ลงมาเป็นฮีโร่ยิง สอง ประตูให้กับลิเวอร์พูลพลิกกลับมาเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สองต่อหนึ่ง ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงยาวๆ ก่อนหน้านี้เจอร์เก้นคล็อปป์เคยยกย่องนูเนสไว้ว่าเขาก้าวหน้าไปมากในช่วงแค่ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เขากลายเป็นภัยคุกคาม ต่อฝ่ายตรงข้ามอย่างแท้จริง คุณทุกคนเห็นประตูในเกมวันเวสต์แฮมแล้ว มันน่าประทับใจมาก มันดูทรงพลังอย่างมากจริงๆ ทางนี้นูเนสกลายเป็นกองหน้าคนสำคัญของทีมไปแล้ว หลังเคยเป็นตัวเลือกลำดับสุดท้าย แต่ตอนนี้ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริง และตอบแทนด้วยการทำประตูให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว สี่ ประตูในซีซั่นนี้ ขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวขอบสนามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ